แบบไหนอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แบบไหน
อยู่กับน้องเบซอนจ้า ถ่ายคลิปน้องอยู่จ้าน้องที่กินนมละมั้งเนี่ย กินอีหลาจะกินนมเตี๋ย กินนมสิลูก กินนม เอาหมาไปไหนหมาน้อย
ไม่รู้
เอาไปดูสิอยู่ไหนไปเรียกมันหน่อยไป สิเล่นกับหมาแล้วพี่น้อง เล่นกับหมาแล้วเอิ้นหาหมาหน่อยแล้ว เอิ้นหาหมาหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องไว้ล่ะ
มันไม่มา
เอามันไปไหนแล้วลูก
มันไม่มา
มันไปไหนล่ะลองเต้นให้มันดูที่มันไปไหนจึง จึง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 ดิงดิงเต้นดีๆที่เขาเต้นอยู่ที่โรงเรียนไอ้เขาทำยังไงโรงเรียนไอ้อยู่โรงเรียนพัชรกิติยาภา2กำแพงเพชร เขาเต้นยังไงกันเนาะนี่เนาะ เขาเต้นจังไดเต้นให้แม่เบิ้งแน่จ้า เขาเต้นยังไงเล่า จึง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 กระดิ่งดิ่งเขาเต้นยังไงล่ะคะเต้น
เขาเต้นแบบนี้
เขาเต้นยังไงเขาเต้นยังไงไหนไหนดูที่ดูให้หน่อย โอ้เขาเต้นอย่างนั้นเลยเขาใส่กระโปรงอะไรล่ะคะ
เขาใส่กระโปรงสีทอง
อุ้ย สีทองด้วยเหรอ
สีทอง
อุ้ยเขามาจากไหนเนี่ยสีทองอะน่ะ เขาเอามาจากไหนอะสีทองอะ เขาสีทอง
ครูเขาให้มั้ง
ครูเขาให้มั้งสงสัยเนาะ ครูเขาคงให้อะเนาะ
ใช่
โอ้ ครูเขาให้ แล้วหนูไปดูพี่ดูไอ้หรือเปล่าล่ะ
หนูเห็นอ้ายถือป้ายเล็กๆอ่ะ
โอ้ถือป้ายเล็กๆเหรอไปถือกับใครกับพี่เพชรหรือเปล่า
พี่เพชรก็ถือป้ายเล็กๆอ้ายก็ถือป้ายเล็กๆ
โอ้ถือกันสองคนเหรอ
ใช่
ถือกันสองคนเลย โอ้ไปโรงเรียนที่ไหนคะเนี่ยโรงเรียนพัชระเหรอ โอ้โรงเรียนพัชรกิติยาภา2 กำแพงเพชร
แล้วห้องอ้ายอยู่ไหนอ่ะ
ห้องอ้ายก็อยู่โรงเรียนนั่นตัว
ไม่ใช่
เอาอยู่ไหนแล้ว
ที่หนูไปที่โรงเรียนแล้วไม่ เห็น ที่เรียนที่อ้ายเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้อยู่ที่ในห้องละมั้งเขาอยู่ที่สนามหรือเปล่า
ไม่ใช่หนูไม่เห็นที่เรียนอ้ายเลย
เหรอ ที่เรียนไอ้ก็คือโรงเรียน ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละเขาเรียนอยู่สนามหรือเปล่าล่ะ
เขาเล่นอยู่สนามแต่หนูไม่เห็น แต่หนูไม่
ห้องเรียนนะเหรอ
แต่หนูไม่เห็นห้องนักเรียนอ้าย
อ๋อเขาแข่งกีฬาเขาก็อยู่สนามมันตัว เขาไม่ได้อยู่ห้องเรียนดอก เขาอยู่สนาม
เหนื่อยกับแม่อะ
เอ้า เหนื่อย <laughs> แม่ไม่เข้าใจเนาะ เออ
ห้องเรียนอ้ายมันอยู่ตรงไหน
เอ้า แม่ก็ไปรู้ติ แม่บ่ได้ไปเนาะ อีหล่าไปกับผู้ใดซั่นน่ะ
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อจ๋าติ ไปกับพ่อจ๋าก็น่าจะรู้ที่นะ
เนี่ย อ้ายอยู่ชั้น ป.3 เหรอ
อยู่ ม.2
แล้วทำไมหนูไม่เห็นที่เรียนอ้าย ม.2 อะ
น่าจะเห็นนะ มันอยู่ในโรงเรียนไหม
ไม่เห็น
โอ้ ทำไมมองไม่เห็นนะ
อ่ะ หนูอยู่ข้างนอกอะ
เอ้า ก็อยู่ข้างนอกเนาะ มันสิไปเห็นติ อีหล่าคือบ่เข้าไปทางในกับพ่อจ๋าซั่นน่ะ ครูเขาบ่ให้เข้าไปติ อาจารย์เขาบ่ให้เข้าไปบ่
อาจารย์เขาไม่ให้เข้าไปเหรอ
เด้อ เอา เขาให้ไปบ่คัน เขาให้อีหล่าเข้าไปบ่คัน อีหล่าเข้าไปทางในบ่ซั่น
หนูไม่เจอ ผอ. อะ
อ๋อ
ผอ. ผอ. อ้ายอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ในโรงเรียนน่ะล่ะ ผอ. อ้ายก็ได้
แล้วทำไมพ่อไม่เข้าไปดู ผอ. ล่ะ
เอ้า แม่ก็จะไปรู้หรือ แม่บ่ได้ไปเนาะ อีหล่าไปกับพ่อจ๋าเนาะ
เอ๊ะ อะไร
อีหล่าไปกับพ่อจ๋าสองคนบ่แม่นบ่
ไอ้นมเย็น
เออ
แม่ไปถ่ายนมเย็นหน่อย
นมเย็นมันก็นอนอยู่ของมันนั่นแหละนะ นมเย็นก็ได้ มันก็อยู่ของมันนั่นแหละ
นมเย็น
นมเย็นจ๋า
นมเย็น นมเย็น แม่จ๋า
จ๋า
ถ้าแมวไม่มีหางแมวต้องทำไงอะ
เอา แมวก็เป็นแมวหางด้วนน่ะเนาะ เออ มันบ่มีหาง
แมวหางด้วนขาแมว
อ๋อ แมวหางด้วน แมวบ่มีหางไปซั่นแหล้วเนาะ
แมวไม่มีหาง หางด้วนเนี่ย
เออ แมวบ่มีหาง แมวก็หางด้วนไปซั่นแหละ
หางด้วน
แมวบ่มีหางเนาะ แมวก็หางด้วนไปเนาะ
แมวหางด้วน
เออ แมวหางด้วน แมวบ่มีหาง
ไม่อะ แมวแบบนี้อย่าดู มันกระดิกหูอ่ะ
ว้าย แมวกระดิกหูได้บ่
ใช่
เออ <laughs> <laughs> เอาอ่านกอไก่ให้มันฟังสิ มันจะได้นอนฟัง เอา กอเอ๋ยกอไก่ดิ เอา อีหล่าได้บ่ อนุบาล 2 แล้วอะ อีหล่าอยู่อนุบาลอะไรนะ
อนุบาล 2
อ๋อ แล้วหนูอยู่หมู่บ้าน หนูบ้านเลขที่อะไรคะ
177
177 ตำบล หมู่อะไร หมู่อะไรคะ
หมู่ 3
ตำบลอะไรคะ
ตำบลประชาสุขสันต์
อำเภออะไร
อำเภอลานกระบือ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกำแพงเพชร
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห หนูอยู่อนุบาลอะไรนะ
อนุบาล 2
อนุบาล 2 คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูอะไรคะ
คุณครูอ่อนจันทร์
คุณครูอ่อนจันทร์ โอ้ เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห เอาฝากคลิปแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนสิลูก
ขอบคุณค่ะ
ช่วยดูให้แม่จ๋าหน่อยนะคะ บอกสิ
ค่ะ
เอาบอกเขาสิลูก บอกช่วยดู
ช่วยดูให้แม่จ๋าหน่อยนะ
เออ มาหันหน้ามาหากล้องสิ ช่วยดูให้แม่จ๋าหน่อยนะคะ บอก
ช่วยดูให้แม่จ๋าหน่อยนะ
ช่องอะไรล่ะคะ ช่องเพลินจิต
ช่องเพลินจิต
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อนุบาล 2 ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ เก่งมากเลย พูดเก่งมากเลยค่ะ อ้าว แค่นี้ เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า คลิปนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอนมเย็น
คลิปนี้ถ่ายเด็กน้อยจ้า ถ่ายน้องเมซอนค่ะ น้องเมซอนอยู่อนุบาล 2 ค่ะ เอา งั้นแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า เอา อีหล่าหวัดดีช่องก่อนลูก หวัดดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย อย่า